วันนี้แอดมินโอปอนะครับจาก VG Channel นะวันนี้ก็จะมาพบกับคอลัมน์ เด็คอินดี้ กับพี่โอปอนะครับวันนี้ก็จะมาถึงคราวของ deck Legend World นะสายดาบเนี่ยก็เป็น deck ที่สามารถโจมตีอย่างรุนแรงเลยนะแต่ก็แลกกับการที่ว่าฉันไม่มี monster สักใบเนะจริงๆจะใส่ก็ใส่ได้แหละแต่มันโดนบล็อกเนะไม่สามารถที่จะลงในสนามได้นะแต่ก็ข้อดีก็คือเราสามารถติด item กี่ใบก็ได้นะทำให้การ์ดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยที่ใช้ในการหยุดยั้ง monster ทั้งหลายเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะต้องมาห้าม item ของเราอย่างเดียวนะครับแล้วก็สามารถกดท่าโจมตีชนะได้ใน turn เดียวได้อย่างง่ายๆเลยนะครับโอเคอ่ะก็มาเริ่มดูกันที่ใบแรกเลยดีกว่าเนอะเลวาทินนะครับอันนี้ก็ใส่5ใบนะนี้ยังไงก็ต้องบังคับเนอะเพราะว่าเป็นตัว buddy ใบหนึ่งแล้วก็ทำให้เกิด deck นี้ขึ้นมานะเลวาทินตีหมื่นนะครับเป็น buddy ได้จ่าย2 gauge ถ้าเราไม่มี monster นะการ์ดนี้จะไม่โดนยิงห้าม call mon ลงสนามแล้วก็สวม item กี่ใบก็ได้นะครับ item ทุกใบในมือเราได้ Equip Cost จ่าย1 gauge เพิ่มเติมเนอะก็เพิ่มไปอีก1บรรทัดเนอะ Equip Cost จ่ายอีก1 gauge เพิ่มเติมแล้วมี Overkill ด้วยครับ Overkill นี้ก็คือจ่าย1 gauge นะทิ้ง1ใบในมือใน turn เรานะทิ้งตอนไหนก็ได้นะใน Attack Phase ก็ได้ทิ้งใน Main Phase ก็ได้นะครับเปิดการ์ดใบบนสุด5กองแล้วก็ได้สวม item 3ใบสวม3ใบนะไม่ต้องจ่าย Equip Cost ใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่แล้วก็อันนี้ให้สังเกต item ทุกใบในมือเรานะ Equip Cost จ่าย1 gauge นะถ้าเกิดการ์ดมาจากกองนะหรือว่าการ์ดมาจาก drop zone ไม่ได้รับความสามารถนี้นะอันนี้แค่ชี้แค่บนมืออย่างเดียวนะครับต่อไปนะครับอันนี้เป็นแนวของแอดมินโอปอเนอะนี่ใส่เลวาทิน4ใบเนอะต่อไปเป็นเลวาทินซาเวดนะครับนี่ น้องๆบางคนบอกว่าอุ๊ยพี่แอดมินโอปอทำไมใส่ทั้ง4ใบความเก่งของมันก็คือนี่เลยเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเราสวม item วีรบุรุษจาก drop โดยจ่าย Equip Cost นะฮะจ่าย Equip Cost ก็จริงครับแต่ถ้าเกิดอันนี้ในมือบวก gauge หนึ่งแต่อันนี้ขุดจาก drop จ่าย Equip Cost ก็จ่ายแต่ไม่บวกนะถ้าเล่นระยะยาวเนี่ยปล่อยให้เล่นยาวๆไปเนี่ยการใช้เลวาทินซาเวดนี่แบบว่าโหดน่าดูเลยเพราะว่าหยิบอยู่ดีๆก็ได้นะแถมยังใช้ Overkill นะถ้าเกิดในกรณีที่เลวาทินตัวหลักไม่ขึ้นเนี่ยก็ใช้ Overkill เนอะสวม item 2ใบจากกองโดยจ่าย Equip Cost ได้เนอะก็หยิบเลวาทินนี้มาสวมได้ถือว่าเป็นใบหาเลวาทินได้อีกใบหนึ่งนะครับ ต่อไปนะเป็นของสามัญอีกใบนะปอกของดาบนะราชันซูเทอร์คลอสนะครับก็ พลัง 3,000 นะสวม item นี้ก็ให้ทิ้งการ์ด1ใบในมือหาดาบราชันจากกองขึ้นมือได้นะทิ้งอะไรก็ได้นะต่อไป ดาบราชันมารศักดิ์สิทธิ์นะครับ Excalibur Replica นะ cost คือการทิ้งการ์ดดาบราชันหนึ่งใบในมือ แล้วก็ drop มีวีรบุรุษ 10 ใบนะ ในระหว่างการต่อสู้ถ้าการ์ดนี้ตีแล้วไม่ใช่ link attack เนี่ย มีวีรบุรุษ 4 ใบ ในสนามมีวีรบุรุษ 4 ใบหรือมากกว่าก็ฝ่ายตรงข้ามห้ามเคาน์เตอร์เลย มีทั้ง Double Attack ทั้ง Penetrate นะใบนี้เป็นใบสุดโหดนะครับ อันนี้เป็นใบเพิ่มของอีกใบหนึ่งครับ ดาบราชันจำลอง ไดเซเลบเลพิก้านะ จ่าย life 1หน่วยนะครับ มี Bloodsucking for King นะครับ ถ้าการ์ดนี้ตี ให้ฝ่ายตรงข้ามเสีย life หรือว่าทำลายมอนได้เนอะได้ gauge หนึ่งได้2 life นะ ถ้าเกิดมีวีรบุรุษ3ใบหรือมากกว่าก็ได้จั่วด้วย แต่ใช้ความสามารถนี้ได้1ครั้งใน1 turn นะครับ เอามาตีตีเปิดได้อะเริ่มถ้าเริ่มก่อนเอานี้ตีเปิดปุ๊บก็ได้ life ได้จั่ว ถือว่าเอามาเริ่มก่อนได้ของนะครับ ต่อไป ดาบราชันจำลองอามาสเลพิก้านะครับ นี้เป็นใบไม่มี cost อะไรเลยนะ ตี5,000เขาดูกองแกงกองแกงจังเลย แต่อยู่ที่ข้างล่างครับ ในระหว่างการโจมตีใน turn คู่แข่งนะครับ สามารถจ่าย1 life นะ แล้วนำการ์ดนี้ลง drop เพื่อยกเลิกการโจมตีนั้นได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นใบป้องกันนะ
Okay.
ต่อไปนี้ นี่ดาบราชัน Excalibur นะ นี่คนไหนชื่นชอบอันนี้ออกมาเป็นแบบว่าฟอยล์นูนเนอะสามารถกดสั่งซื้อแยกใบได้เลยนะจ๊ะ นี่ทิ้งจอกศักดิ์สิทธิ์นะ แต่มันสามารถติดโดยไม่ต้องจ่าย call cost ได้นะ deck นี้ บอกเลย deck นี้ไม่ใส่จอกศักดิ์สิทธิ์นะ มาดูจอกไปแล้วนะอ่ะดาบราชันแห่งการทำลายล้างครับทีชูล่านะนี้นำการ์ดหนึ่งไปในสนามช่อง drop แล้วจ่าย2 gauge นะ พลังตี 7,000 แล้วมีความสามารถเคาน์เตอร์นะครับ ถ้าเราสั่งการ์ดตีไปแล้ว 3 ครั้งนะ หรือมากกว่าใน turn นี้ทำลายการ์ดคู่แข่งหนึ่งใบแล้วเราได้ stand การ์ดนี้ด้วยหากเรามี life 4หน่วยหรือต่ำกว่านะ มี double attack เท่ากับใบนี้ใบเดียวก็ตีได้ 3 หมัดเลยทีเดียวนะครับ นี่ตีได้นะ ได้ทั้งบึ้มได้ทั้งตีหลายรอบ ต่อไปนะครับ อันนี้ดาบราชันจำลองซูฟีค่าเลพิก้านะครับ มี penetrate ถ้าเรามีวีรบุรุษ4ใบนะ แล้วก็พลังตี 6,000 ถ้าเกิดเรามีดาบราชันที่ไม่ใช่ใบนี้ออกจากสนามนะ สามารถนำใบนี้ ลง drop เพื่อให้การ์ดนั้นยังคงอยู่ในสนามได้นะครับ ก็มาใช้กับนี้ เวลาเราจ่าย life เนี่ยแล้วก็เอานี้ลง drop แทนก็ได้ สามารถหยุดได้2ทีเนอะเป็นการหลอกหลอกชาวบ้านนะ อันนี้ก็ใส่ไว้ใบหนึ่งเนอะคลังสมบัติแห่งมินเนี่ยนห้องดาบราชันนะครับ ดาบทุกใบไม่มีการยกเลิกความสามารถเนอะพลังศูนย์ก็จริงนะครับ แต่วีรบุรุษทุกใบใบอื่นก็จะได้บวกพลัง 1,000 นะ แล้วก็ สามารถจ่าย gauge หนึ่งเพื่อ stand การ์ดที่เลือกได้1ใบเนอะแล้วก็ rest การ์ดนี้แทนเนอะ อันนี้เอามากันกับมัวบวกพลังนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ ดาบราชันลำลอง ดาบเหล็กไร้นาม replica นะครับ นี่ใบนี้เอามาต่อสู้กับบัสโดยเฉพาะเลย บัสที่มีพลังโจมตี 10,000นะ บัสที่เป็น Chaos เนี่ยทั้งหลาย เท่ากับว่าบัส Chaos นี่ไม่สามารถโจมตีเราได้เลยนะ หากฝ่ายตรงข้ามมีพลังตีหมื่นหรือสูงกว่าการ์ดนี้เดี๋ยวบวก defense ถึง 20,000 นะครับนะ
Wow.
ไม่รับผลของ Attack นะ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมีหมื่นสองตัวลิงก์โจมตีเข้ามาก็บวก 40,000 ไปเลยนะ เท่ากับทำสองตัวหมื่นบวกหมื่นกลายเป็น 20,000 ไม่เข้าอยู่ดี ยังไงถ้าเกิดตัวที่มีพลัง 10,000เนี่ย เจอดาบใบนี้เข้าไปนี่ตีไม่ได้ และแถมยังมีความสามารถเมื่อการ์ดนี้ตี ถ้าเราสวม item อยู่ 4 ใบ เราก็ได้ทำลาย monster คู่แข่งอีกด้วยนะไม่สนพลังพลังน้อยก็จริงครับ แต่เอาไปเป็นสายป้องกันนะจ๊ะ ต่อไป
Okay.
อันนี้ก็ใส่ไว้ใบหนึ่งนะอันนี้เผื่อใครชอบใบอื่นก็เลือกใส่ได้นะ ตีถ้ามีได้ gauge หนึ่งนะ Equipment Change พลังตีน้อยนิดพันเดียวเท่านั้น นี้ต่อไปครับ นี่ดูแลนด l นะดูแลนด l ก็จะมีแบบฟอยล์แบบ art ที่เป็นรูปคนอีกด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ ใช้เป็น buddy ได้นะครับ แล้วก็มีความสามารถ Hand of the King นะ จ่าย gauge หนึ่งจ่าย life หนึ่งนะครับ หากเราสวมใส่การ์ดที่มีคำว่าดาบราชันอยู่ สามารถจ่ายค่า cost นะแล้วก็สวมการ์ดใบนี้จากมือได้นะ แล้วก็วีรบุรุษทุกใบบนสนามจะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้นะครับ มี Equipment Change นะจ๊ะ Equipment Change เนี่ยคือการสวมใส่แล้วก็เอาการ์ดที่สวมใส่หนึ่งใบขึ้นมือได้นะ ถ้าเราไม่เอาขึ้นมือก็ได้เหมือนกันนะครับนะ โอเค แต่ด้วยความสามารถเคาน์เตอร์สามารถทำให้เราติด item ใน turn ตีได้เนอะไม่ใช่บอกว่าความสามารถ Equipment Change เนอะไม่เกี่ยวกัน ต่อไปมาดูอันนี้ item เนอะ item ทั้งหมดเนอะที่ใส่กัน ต่อไปนี้คำแนะนำของเมอร์ลินนะครับ ใส่4ใบเนอะอันนี้ เปิด3ใบบนกอง1ใบเข้า gauge 1ใบขึ้นมือที่เหลือลง drop นะจ๊ะเอามาหาของ ต่อไป นี่ใบหยุดมหาเวท ไวทัชนะครับนี้ใส่4ใบไปเลยนะ ขอขึ้นมือมาสักใบหนึ่งยื้อชีวิตไว้สัก turn หนึ่งก็พอเพียงที่เราจะตกไปกับเขาแล้วได้แล้วนะจ๊ะ หยุดตีก่อน turn หนึ่งนะง่ายๆ เขาตีมาหมัดแรกจ่าย2 gauge 2 life แล้วก็จบ Attack Phase นั้น เขาจะต้องไปเข้าสู่ Final Phase ไปเลยนะครับวาคิลี่อวิดอลผู้รอบรู้นะครับ เมื่อถูกทิ้งจากมือได้ gauge ได้จั่วนะ อันนี้แอดมินใส่3ใบนะ ถ้าใครอยากจะใส่เพิ่มก็เพิ่มได้นะ ต่อไป Infallible Blade Wall นะครับ อันนี้เป็นเวทเซตนะ นี่มีหลายความสามารถเลยจะใช้เป็นสายการป้องกันก็ได้เนอะ นี่ถ้าครั้งต่อไปที่พลังชีวิตได้รับความเสียหายจะลดลงเป็น0นะ แล้วความสามารถก็คือกลางก็คือจั่วได้ใบหนึ่ง ถ้าใน turn ตีเราเราก็ใช้จั่วเนอะเอาดาบ เอานาเบือบุรุษที่เป็น monster หรือ item อะไรก็ได้เนอะจะจั่วหรือว่าจะลดความเสียหายใน turn ฝ่ายตรงข้ามก็ยังได้นะจ๊ะ เป็นเคาน์เตอร์นะ อันนี้ใบจั่วเนอะใบจั่ว ก็ใส่ไว้ใบหนึ่ง Symbol Guard นะครับ6 life หรือต่ำกว่าจ่าย1 gauge จั่ว2ใบ แทมเซลครับ ถ้าเรามี3 life หรือต่ำกว่าจ่าย2 life 2 gauge ได้จั่ว2ใบนี่ก็ใส่ใบเดียวนะนี่ยิงกานะครับใบจั่วเหมือนกันครับ ทิ้ง1ใบในมือได้จั่ว2ใบนะใช้ได้ turn ละครั้งนะนี่ใส่2ใบ ต่อไปครับ แด่ผู้ที่ถูกเลือกครับ ถ้าเราไม่มี monster อยู่ สวม item จากมือ 2 ใบโดยไม่ต้องจ่าย equip cost เนอะอันนี้ทำให้เราสามารถใส่ Excalibur ได้นะสวมตั้งแต่ turn แรกได้เลย สวม Excalibur อย่างเงี้ยสวม2ใบปุ๊บปุ๊บไม่ต้องจ่าย equip cost คุ้มแล้วนะ มีผู้ชี้นำครับ สามารถสวม item วีรบุรุษ 2 ใบจาก drop โดยไม่ต้องจ่าย call cost ได้นะ อันนี้หยิบจาก drop เลยตะกี้หยิบจากมือนะ อันนี้หยิบจาก drop แต่ก็ต้องจ่าย gauge หนึ่งจ่าย life หนึ่งนะ นี่ใส่3ใบนะ ใบสุดท้ายเป็น Impact นะครับ Impact นะ ถ้าต้องห้าม Savage Form นะครับ นี่ใส่2ใบ แอดมินลองใส่4ใบแล้วก็มันน่ะเอาขึ้นมานี่ก็บอกว่าจบกันไปเลยนะ จ่าย3 gauge นะครับ สวม วีรบุรุษจากกองโดยไม่ต้องจ่าย equip cost นะแล้วก็สลับกองการ์ดนั้น อันเนี้ย combo ก็คือกับ Savage นี่แหละ เราพยายามติด Savage นะ ถ้าเกิดท่าที่แอดมินเล่นเนี่ย เราติดเลวาทิน Savage แล้วเราก็ใช้ Overkill เนอะ Overkill เราก็ยังไงเราก็ต้องติดเลวาทินก่อน อีกใบหนึ่งที่แอดมินติดก็คือติด Savage อีกใบหนึ่งนี่แหละ เป็น Savage 2ใบแล้วก็เลวาทินใบหนึ่งพอเข้าสู่ turn ตีแล้วเรามีใบเนี้ย ก็เรียก Savage อีกใบหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะเรียก Excalibur นี่ก็ได้นะ ไม่ต้องจ่าย equip cost นะก็หยิบ Excalibur อีกใบหนึ่ง การที่เราเข้าสู่ Attack Step เพิ่มเติมเนี่ย ทำให้เราสามารถใช้ความสามารถของเลวาทิน Savage ได้นะ เข้าสู่ Attack Step เพิ่มเติมเนี่ย เราจะหยิบจาก drop มาตีได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าเป็นท่าปิดที่รุนแรงเนอะแถมใบนี้ได้ Attack Step เพิ่มเติมถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามใช้มหาเวทไวชัดเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหยุดเราได้เนอะ โอเคอ่ะก็ลองไปปรับดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนอะเป็น deck Legend World นะสายดาบเนอะ ติดดาบได้หลายรูปแบบมากเลย จะรุกจะรับก็ลองปรับกันดูได้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อติดตามดูคลิปกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอปเป็นโอปอก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ